อ่ะเหมือนเมื่อกี้แต่รอบนี้เลย
โอเคมาครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ลุงตู่จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูลูกศิษย์ครับมาเรียนสูตรขนมครกกันที่บ้านเลยเดี๋ยวดูว่าตัดขนมครกเป็นไงบ้างนะครับอันนี้ลุงตู่เน้นให้ตัดในเบ้าครับดูนะดูก่อน
อ่าแย่แย่ลึก
นี่ครับไปไงฝีมือลูกศิษย์โอ้โหนี่สวยงามมากๆเห็นไหมนี่ นี่นะครับการตัดครับต้องตัดแบบนี้นะครับนะตัดรอบนอกก่อนแบบนี้เห็นไหมครับอันนี้เขย่าได้ดีมากเลยเหลืองสวยแบบนี้
แย่เข้าไปลึก
อ่าดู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 ก่อนดูก่อนนะครับน่านี่ครับ อ่ะไหนไหน
ๆเออรอบใน
อ่าทักทายกล้องหน่อยทักทายกล้องหน่อยทักทายทักทายกล้องหน่อยเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไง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 
สวยมากเลยครับ
ครับสวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวยสวยสวย
อ่าสวยใช่ไหม
เรียนง่ายๆ เดี๋ยวใครอยากได้ก็มาหาลุงตู่ตู่
เออ
อ่า
ไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากนะ
ทำได้
ทำง่ายทำง่าย
อ่าตัดข้างนอก
อืมเดี๋ยวก่อนทำก่อนทำก่อนมาจากไหนครับมาจากไหนมาจากไหน
มาจากสระบุรีครับ
อ่าสวัสดีเนาะ
แย่เข้าไปลึกๆอ่าตัดลึก
เออ ดูก่อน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 นี่นี่นี่เห็นไหมครับวันนี้มาเรียนที่บ้านเลยวันนี้ สวยงามสวยงามมากครับถ้าใครอยากเรียนนะครับมาเรียนได้ที่ไหน
มาที่กระทุ่มแบนครับสมุทรสาคร
มาไม่ยากใช่ไหม
มาไม่ยากครับผม
เออ
เรียนก็ง่าย
เรียนก็ง่าย
ครับเข้าใจง่ายครับ
รสชาติเป็นไงรสชาติ
รสชาติอร่อยดีครับ
อะไรไหม
หวานกลมกล่อม
โอเค โอเคครับเดี๋ยวเราแค่นี้นะครับนะใครสนใจนะครับมาเรียนดูเลยนะครับ